ไหมครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์นะคะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ค่ะ
น้องผู้นำเสนอผลงานพร้อมไหมครับ บนเวทีเร่งมือให้ด้วยนะครับ ผู้นำเสนอผลงานพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
PowerPoint พร้อมไหมครับ PowerPoint พร้อมนะครับ ท่านคณะกรรมการพร้อมนะครับ จับเวลาครับ
โอ้ยน้อนายมาอยู่ไกลประชาไทยเป็นต่างยาเสพติดต่างเข้ามาลบล้างแผ่นดิน ให้มันสิ้นจากแผ่นดินไทย To be number one ให้ซอยกันพี่น้องเยาวชนต่างเข้ามาปกป้องให้ไทยเฮาแข็งแกร่งเป็นกำแพงสั่งไว้ให้ไทยอยู่สูงเย็นบ่วางเว้นหนีจากปัญหาทุนกระหม่อมนำพาไทยเฮาจำไว้จำไว้ผู้จำไว้
สวัสดีค่ะแพรวค่ะประธานชมรม To be number one โรงเรียนปทุมราชวงศาค่ะ
คิวครับผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
แต้มค่ะเลขานุการชมรมค่ะ
ใช่ค่ะรองประธานชมรมค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นับเป็นปีมหามงคลของเราชาวปทุมราชวงศาที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงประทานวโรกาสในการเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be number one ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวปทุมราชวงศาอย่างหาที่สุดมิได้ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยังเป็นปีทองของเราที่ได้รับรางวัลชมรมดีเด่นระดับประเทศทำให้เรามีพลังมีความมุ่งมั่นตั้งใจจัดกิจกรรมมากมาย ซึ่งกิจกรรมเด่นของเรานั่นก็คือ
หนึ่งเสริมสิ่งความสุข
สองหน่วยพิทักษ์ปัญหานพบ
สามกีฬาสร้างสุขกิจกรรมของเรายังมีความหลากหลายอยู่ครบทุกกิจกรรมและยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตอบสนองความต้องการและความสนใจของสมาชิกเน้นการพัฒนาเครือข่ายโดยยึดหลักในการดำเนินงานสามกและสามยมีแผนปฏิบัติงานระยะสั้นและก็ระยะยาวค่ะ
และในปีนี้เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เราจึงจัดกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์เน้นการสร้างกระแสผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเช่น Facebook และ ไลน์ แล้วเรายังมีการเปิดเพจชมรม To be Number One โรงเรียนปทุมราชวงศาด้วยล่ะค่ะ
และคณะกรรมการชมรมของเราก็ได้รับวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ การดำเนินงานภายใต้องค์ประกอบสามกกที่หนึ่งกกรรมการ
กรรมการที่เข้มแข็ง
ปัจจุบันเรามีคณะกรรมการสองส่วนคือคณะกรรมการบริหารชมรมและอาสาสมัครศูนย์เพื่อใจ To be number one ทุกคนผ่านการอบรมแกนนำเพื่อให้การดำเนินงานภายในชมรมมีความสำคัญและมีความต่อเนื่อง โดยเน้นการส่งต่องานแบบพี่สอนน้องจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อความมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งแพรประธานชมรมได้มาจากการเลือกตั้ง ส่วนคณะกรรมการพิจารณาจากความสามารถคัดเลือกจากตัวแทนทุกระดับชั้น โดยมีวาระการทำงานคราวละสามปีค่ะ
พวกเราเป็นคณะกรรมการรุ่นปัจจุบันรุ่นที่ สิบสอง แล้วล่ะค่ะ ซึ่งคณะกรรมการของเราจะประกอบไปด้วย
ประธานรองประธานเลขานุการกรรมการและ
อนุกรรมการอีกสี่ฝ่าย
เรามีโครงสร้างหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจนคณะกรรมการของเราครอบคลุมทุกระดับชั้น
แล้วเรายังมีการร่วมประชุมทุกวันอังคารแรกของทุกเดือนเพื่อวางแผนการดำเนินงานร่วมกันแก้ปัญหาพัฒนาชมรม โดยจะต้องเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของคณะกรรมการ คณะกรรมการต้องเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า สองในสามของคณะกรรมการจึงจะถือว่าครบองค์ประชุม มีวาระการประชุม มีบันทึกรายงานการประชุม มีปฏิทินปฏิบัติงานที่ชัดเจนครับ
กอที่สองกอกองทุน
กองทุนที่มั่นคง
ทางชมรมของเราได้เข้าร่วมกันจัดตั้งกองทุนและนำรายได้หมุนเวียนใช้จ่ายภายในชมรม มีการจัดเก็บผ่านบัญชีธนาคารออมสินสาขาปทุมราชวงศาชื่อบัญชี ชมรม To Be Number One โรงเรียนปทุมราชวงศาและระเบียบในการเบิกจ่ายถึงเจ็ดขั้นตอนค่ะ
เราจะต้องแจ้งให้ครูที่ปรึกษาทราบทุกครั้งและต้องเบิกจ่ายสองในสามของผู้ที่มีอำนาจในการเบิกถอนใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมต่างๆของชมรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งเงินสนับสนุนได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายทั้งภาคประชาชนภาครัฐและเอกชน ส่งผลให้ปัจจุบันเรามียอดเงินคงเหลือ
สามหมื่นบาท
และกที่สามก็กิจกรรม
กิจกรรมที่หลากหลาย
ทางชมรมของเราเน้นการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อย่างหลากหลายเกิดประโยชน์เพียงพอกับสมาชิก เน้นการมีส่วนร่วมของเยาวชนทั้งในและนอกสถานศึกษาเปิดโอกาสให้สมาชิกได้ลงมือปฏิบัติจริงตามแผนปฏิบัติงานครับพี่แพร
ใช่แล้วล่ะค่ะน้องคิวเรามีแผนปฏิบัติการระยะสั้น สาม ปีระยะยาว ห้า ปีค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์เป้าหมายระยะเวลางบประมาณและผู้รับผิดชอบกิจกรรมอย่างชัดเจน ซึ่งสอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการสามยอยุทธศาสตร์คือ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
และได้สร้างกระแสค่านิยมในกลุ่มเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผ่านสื่อและกิจกรรมภายใต้โลโก้ To Be Number One ทางในอย่างจริงจังจำนวน สิบสอง กิจกรรมค่ะ
และเรานะคะก็ได้รับเกียรติให้จัดรายการวิทยุเพื่อใจวัยใส To Be Number One สวทอำนาจเจริญด้วยล่ะค่ะ
จากการดำเนินงานที่หลากหลายดังกล่าวส่งผลให้ในปัจจุบันสมาชิกของเราเพิ่มขึ้นทุกปีคิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุกปีมาเป็นเวลาหนึ่งทศวรรษแล้วค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน
เพื่อให้แกนนำเยาวชนสามารถจัดกิจกรรมพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ให้แก่เพื่อนเยาวชน ให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งสามารถดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากสารเสพติด เราจึงต้องมีกิจกรรมเสริมสร้างทักษะในการช่วยเหลือสมาชิกจำนวน สิบเก้า กิจกรรม
การดำเนินงานของศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ได้ดำเนินการตามแนวทาง
ปรับทุกข์
สร้างสุข
แก้ปัญหา
พัฒนา อี คิว
โดยในปีนี้ได้มีการปรับตารางให้ตรงกับใจความต้องการและเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกด้วยการจัดทำตารางในรูปแบบกิจกรรม ในรูปแบบออนไลน์ครบทั้งห้าวันเลยค่ะ
ปัจจุบันเรามีแกนนำอาสาสมัครให้บริการจำนวน สี่สิบแปด คน มีการจัดทำตารางแบ่งเวรช่วยกันดูแลรับผิดชอบ และมีสมาชิกศูนย์จำนวน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีผู้มาใช้บริการประมาณเดือนละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน ปัญหาที่พบมากที่สุดคือ
ด้านการเรียน
ด้านความรัก
และด้านเพื่อน
โดยเราจะให้คำปรึกษาช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกที่มีปัญหาด้านต่างๆ ซึ่งการให้คำปรึกษาผ่านทางไลน์ของอาสาสมัครค่ะ
สำหรับโครงการใครติดยายกมือขึ้น ทางชมรมของเราได้มีการบูรณาการกับงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดและสุ่มตรวจปัสสาวะของกลุ่มเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ โดยในปีนี้ไม่พบผู้เสพสารเสพติดค่ะแต่ถ้าหากพบแล้วค่ะพี่แพร
เราจะส่งต่อให้คุณครูแนะแนวเพื่อรับการบำบัดโดยสมัครใจที่โรงพยาบาลปทุมราชวงศาและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านนั่นเองค่ะน้องแปม
และเราได้ร่วมบูรณาการกับอำเภอปทุมราชวงศาพี่หมอพ่อตำรวจใจดีครูพัก
สาธุ
จัดให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงค่ายคนดีศรีปทุมราชส่งผลให้ในปัจจุบันโรงเรียนของเราไม่มีผู้ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดเลย
ไม่มีเลยและนอกจากนั้นนะคะ เราส่งสมาชิกของเราเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพ To Be Number One แคมป์สู่ความเป็นหนึ่งแคมป์ที่ เจ็ดถึงแคมป์ที่ห้าจำนวน สิบแปด รุ่น รวมแล้ว สามสิบหก คนค่ะ
ยุทธ ศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
สมาชิกของเราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน และพร้อมที่จะดำเนินการตามโครงการ To Be Number One อย่างแท้จริงจำนวน เก้า กิจกรรมทั้งในระดับภาค
ระดับภาคหกครั้งระดับประเทศ สิบเอ็ด ครั้งและระดับจังหวัด ห้า ครั้งค่ะ
และนอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมพัฒนาเครือข่ายของเราดังต่อไปนี้ค่ะ
โครงการ To Be Number One สัญจรปี สี่ เราร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญและเครือข่ายเดิม ตามแนวทางการดำเนินงานของโครงการ To Be Number One จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่สมาชิกชมรม To Be Number One จังหวัดอำนาจเจริญใน หก อำเภอกว่า เจ็ดสิบ ชมรม
โครงการค่าย Smart To Be Number One ปีที่ สอง ชมรมของเราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานปปสภาคสามจัดทำโครงการให้ความรู้พัฒนาศักยภาพแกนนำและสมาชิกชมรม To Be Number One ในอำเภอปทุมราชวงศาเพื่อเป็นการสร้างและพัฒนาเครือข่ายจากโรงเรียน
สู่ชุมชนจากชุมชนสู่อำเภอ
โดยการถ่ายทอดความรู้เทคนิคและประสบการณ์ในการทำงานชมรมเครือข่ายในโรงเรียนและในชุมชน ตามแนวทางการดำเนินงานของโครงการได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ
เพื่อเป็นการสร้างกระแสสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างชมรม To Be Number One
ว้าวสร้างชมรม
ใช่แล้วล่ะค่ะเราได้สนับสนุนน้องๆในจังหวัดอำนาจเจริญของเราสร้างชมรมถึง สี่ ชมรมเลยนะคะ
ชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานได้แก่โรงเรียนธัญธรรมพิทยา สอง โรงเรียนพัฒนาศึกษา โรงเรียนหัวตะพานพิทยาคม ชมรม To Be Number One ในชุมชนได้แก่ชุมชนนาป่าแซง
ซึ่งไม่ใช่แค่สร้างเท่านั้นนะคะ เรายังสนับสนุนชมรมเครือข่ายของเราในการประกวดผลงานระดับต่างๆ อีกด้วยล่ะค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกวดผลงานระดับประเทศถึง เจ็ด ชมรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกวดผลงานระดับภาคจำนวน สิบสาม ชมรมผ่านเข้าไปประกวดระดับประเทศถึง ห้า ชมรม และในปีนี้ชมรมเครือข่ายของเราได้เข้ามาประกวดระดับภาควันนี้ถึง สิบเจ็ด ชมรม
ว้าวว้าวว้าวงั้นเราก็ดังใหญ่แล้วสิ
ที่เราดังมากจึงทำให้มีเพื่อนสมาชิก To Be Number One มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาดูงานในชมรมเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
แปด ชมรมค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สี่ ชมรมค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ห้า ชมรมค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แปด ชมรมค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เราได้ขยายเครือข่ายสู่อาเซียนรวมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวสวรรณเขตสปปลาวด้วยล่ะค่ะ
จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องครบทุกกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการทั้งสิ้น สี่สิบ กิจกรรมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้สมาชิกของชมรมเรามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้นกล้าคิด
กล้าทำ
แสดงออก
มีภาวะผู้นำ
มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมเราได้สรุปผลการประเมินความพึงพอใจประจำปีนี้พบว่าอยู่ในระดับที่ดีมาก
จากการดำเนินงานเกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมสมาชิกชมรมของเราสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาคิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้าและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นที่สุดในความภาคภูมิใจ จึงส่งผลให้เราได้รับรางวัลต่างๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้แชมป์ฟุตบอลเจ็ดคน To Be Number One อำนาจเจริญครับชิงถ้วยพระราชทานองค์ประธานโครงการ To Be Number One
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราได้รับรางวัลชมรมดีเด่นระดับประเทศค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นระดับทองค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนของเราได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับทองเลยนะคะ ส่งสมาชิกเข้าร่วมกับประกวด To Be Number One Idol ระดับภาคอย่างต่อเนื่องทุกปีตั้งแต่ไอดอลรุ่นที่ หนึ่ง จนถึงปัจจุบันจำนวน ยี่สิบสอง คน และนอกจากนั้นนะคะ รุ่นพี่ที่เป็นไอดอลของเราก็ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กดีเด่นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและประสบผลสำเร็จหลายคนเลยล่ะค่ะ เช่นพี่ตั้มอนันตชัยเสียงอีสานพี่เบิร์ดปทุมราชอาสยามค่ะ
และพี่แพรวประธานชมรมของเราได้รับคัดเลือกเป็น TO BE น้องใหม่ไอดอล สิบเอ็ด จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำทางวัฒนธรรมวัฒนธรรมวินิตเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และล่าสุดครับได้รับตำแหน่งนางสาวอำนาจเจริญ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั้งประเทศ เป็นที่ยอมรับแก่สังคม เกิดเครือข่ายในการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม และสร้างชื่อเสียงกับโรงเรียน และนั่นทำให้เห็นว่าเราตั้งใจทำหน้าที่เต็มความสามารถ พวกเราสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนปทุมราชวงศาจะตั้งใจจัดกิจกรรมให้ดียิ่งขึ้น จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ภายใต้ปณิธานที่ว่าปทุมราชวงศาทุกเวลาคือการเรียนรู้สู่ความเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณตัวแทนผู้นำเสนอจากโรงเรียนปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับลำดับต่อไปเป็นการนำเสนอผลงานของ